คุณชอบขนหรือคุณชอบไม่มีขนไร้คน, right, คนก็จะเป็นทานอสร่างแบบมีพลักกำลังที่สูงส่งเกมนี้นะครับนอกจากกำหมัดแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูโอเคเดี๋ยวผมจะต่อยธรรมดาก่อน <c oughs> ดูพลังไอ้นี่ <c oughs> เมนเมนบีนทานน้อยขี้แตกหนีก่อนอย่าเข้ามาใกล้กูกูขี้แตกก็มันจะเป็นสเก็ตแบบเห็นได้ชัดเลยครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกทีโอ้โหจุกจะอ้วกอือฮ <c oughs> แต่ก็ <c oughs> คุณก็สามารถต่อยแบบ ไอ้หนึ่งร้อยคนได้ครับเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำก็ต้องชนะต้องฆ่าเด็บคนหนึ่งร้อยคนจบผมจะลองขี่ใส่อีกโอเคอันนี้ไม่ติดดีแลเอียนเอียนมากแบบเห็นสเก็ตแล้วผมนึกถึงอื้ตอนตัวเองน,นะครับปวดท้องหนักมากแล้วมันก็จะเป็นประมาณนั้นแหล,ละเอีกเหมน ก่อนครับหมาดิมาดิเอมนี่ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้มันมีอยู่แค่นี้เลยมันจะมีอีกโหมดหนึ่งซึ่งมันจะเป็นแบบผู้ชายไม่จำกัดก็คือเขาจะมาได้เรื่อยแล้วก็แค่ทําแต้มให้มันสูงที่สดุดถ้าที่จะทําได,ได้อันนี้เขาติดหินนะครับผมก็เลยจะเอาอะไรมาฝากเออมีถึงไม่ติดหินแต่จะอ้วกอะ <c oughs> มันได้ยินแบบถึงดีเทลของตัวขี้แล้วก็น้ำขี้แล้วก็สกเก็ขี้ฐานนอนไม่ชอบเลยครับโอ้ยจะลองชนะแบบฆ่าได้หนึ่งร้อยคนหมาอโอยทนไม่ไหวแนละ้วโอ้โอ้กินซะอีขี้ติดหินอีอี ยี่ก่อนมาเออจะรีฟันเกมนี้แล้วเห็นขี้ไม่ได้โอ้จะโอ้แย่ผมก็ดันบ้าที่จะกดอยู่นั่นแหละอิดต้นเนี่ยมันขีด ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วขอมันหนึ่งร้อยคนใช่ไหมมาใกล้แล้วนี่มันติดบั๊กนี่ใครดีไซน์เกมที่ว่าจะอ้วกนี่ อันนี้ฟีโตวอยู่นี่มาเบื่อเจ้าหัวตายซะวู้ฮู้ชนะเว้ยเว้ยวู้ฮู้ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลยวู้ฮู้อาไปเข้าน้ำต่อครับอาอาล้างตัวด้วยล้างตัวด้วย อแสบดาแล้วตอนนี้เหม็นแบบอย่างนี้เลยกอริลลวาว,วู้ฮูจบแค่นี้ไม่มีอะไรแล้วให้มาดูกอริล่าตดแล้วสเก็ดขี้ไปโดนคนแค่นั้นนะขอบคุณครับมีอยู่แค่นี้